ลุง
เอ้ยแม่นาง
ลุงอย่าเข้ามานะเว้ย
แม่นาง
ลุงถอยมา
เอ้ย
มึงเข้ามาเนี่ยกูฟันมึงลุงถอยมาก่อน
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมึงจะจับกูไปไหนวะ
ลุงดูดีๆดิ
เฮ้ย
ลุงตั้งสติ ดีๆ
ไร
ดูท่ามัน มันจะกัดคอลุงอยู่แล้วเมื่อกี้
แม่นาง ทำไมแม่นางนั่งท่าแปลกจัง
ดูดีๆ ถอยมาลุง ถอยมา
เอ้ยแม่นาง แม่นางกู
ลุงถอยมาดิ
มึงหลอกกู
กราบสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับ ก็วันนี้ <coughs> ผม ก็กลับเข้ามาในป่านะก็วันนี้ก็จะขึ้นมาหาลุง โซนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอแกหรือเปล่าก็ ว่าจะขึ้นมาหาท่านอาจารย์ด้วยแหละแต่ก็ มาดูแกก่อนนะ <coughs> ไม่รู้ว่าแกยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าที่แกไปเมาที่ผมมากับท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยที่ไปเจอแกเนี่ยก็วันนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่านะครับผมก็เอาเหล้ามาให้แกด้วยนะก็ทุกคนอย่าว่านะครับเดี๋ยวผมไปหาแกแล้วแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะโดนแกว่านะถ้าไม่เอาเหล้าไปให้แกเนี่ย ก็รอบที่แล้วแกก็ขอไว้นะถ้าเข้ามาหาแกเนี่ยก็ ให้เอาเหล้ามาด้วย ผมก็เอามา กักหนึ่งอ่ะทุกคนก็ไม่รู้ว่าที่บ้าน พี่พี่พี เอฟ ซี เนี่ยเขาเรียก กักหรือเรียกอะไรแต่ผมไม่ได้เอามาแบบขวดนะผมเอามาแบบแค่กักเดียวก็ไม่เยอะก็อยู่ในกระเป๋านะทุกคนก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ลืมนี่คือระเบิดลูกบอลนะทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปหาแกด้านบนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอแกหรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปดูแกเลยดีกว่านะครับไปทุกคน ไปทุกคน ก็วันนี้ ทีแรกผมว่าจะมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะแต่ผมว่า ไม่ได้นัดแกไว้ผมว่าผม คงไม่เจอหรอก ก็เลยวันนี้ เลยขึ้นมาหา ลุงโซะแทนนะทุกคนก็ผมว่าวันนี้น่าจะเจอแกแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ผมจะไปดูที่เดิมนะที่แกเคยไปนอนเมาอยู่ ทางด้านบนนะที่ผมเคยมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ตอนนี้ก็เอาเหล้ามาให้แกด้วยทุกคน ไม่รู้ว่า แกจะดีใจหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้เอามาเยอะนะครับผมก็เอามาหน่อยหนึ่ง นะทุกคนก็ ไม่สนับสนุนนะเรื่องนี้ ก็ถ้าไปตัวเปล่าเนี่ยกลัวจะโดนแกว่านะทุกคน <coughs> ก็วันนั้นที่มาเจอแกเนี่ยก็ แกก็เกือบ ลอง มวยกับท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะครับแต่ดูทรงแล้ว แกไม่ไหวแน่นอน แต่วันนี้ผมจะขึ้นมาหาแกแล้วก็วันนั้นเห็นแกบอกนะแกได้นัดสาวไว้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสาวคนนั้นเนี่ยคือใครนะแต่ ที่ อาจารย์มูเซอร์บอกเนี่ยน่าจะเป็น พวกผีนะที่แปลงกายมาหลอก แกนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ย แกเป็นยังไงบ้างก็เลยขึ้นมาดูด้วยเลย ก็ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับก็ ไม่ได้กลัวอะไรทุกคน พร้อมพร้อมรับมือตลอดนะ ก็ไอหมอผีกับลูกศิษย์มาเนี่ยก็ไม่ได้เจอมา สองวันแล้วทุกคนผมว่ามันไม่กล้ามาในป่าแห่งนี้แล้วนะครับ ก็ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่เจอพวกมันเลย <coughs> ตั้งแต่มันโดน ประทัดลูกบอลผมไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะผวาไปเลยนะทุกคนน่าจะกลัวไปเลยแหละเดี๋ยว ผมจะเอาประทัดลูกบอลเนี่ยไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าให้ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย เสก ของให้ดีกว่าทุกคนทุกคนว่า ดีไหม นะ ก็ ซื้อมาก็ตอนนี้อยู่ในกระเป๋าก็ประมาณยี่สิบลูกก็ก็กระเป๋า ข้างเนี่ยกระเป๋ากางเกงเนี่ยก็พกไว้ด้วยประมาณสิบกว่าลูกนะทุกคน <coughs> กันแบบเจอแบบ ซึ่งหน้าเงี้ยเราจะได้เอาออกมาทันนะครับ <coughs> ถ้าแบบเก็บในกระเป๋าใหญ่เนี่ย ผมว่าเอาออกมาไม่ทันแน่ ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะเจอแกหรือเปล่าอันเนี้ย แต่โซเนี่ย ก็วิชุงวิชาแกเนี่ยไม่รู้ว่า แกลืมไปหมดหรือยังแต่ หายตัวอะไรของแกเนี่ยแกก็ยังไม่ลืมนะวิชาเนี่ย เพราะตอนนั้นแกกลับไปเนี่ยแกก็หายตัวให้ดูนะทุกคน ไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเรา รีบเดินทางไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าใกล้ถึงยังไงหรือว่าเจอแกยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะครับไปกันครับทุกคน ทุกคน เมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงคนเรียกกันนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเสียงลุงโซหรือเปล่า แต่เสียงเนี่ยคล้ายๆแกเลยนะมาจากทาง ด้านหน้านู่นนะครับ เดี๋ยว ผมว่าเรา รีบเดิน ทางไปดูดีกว่า นะทุกคนได้ยินไหม นะ อ่าผมว่าแล้ว มีคนจริงๆทุกคน เจอไหม ไปทุกคน เอ้ยผมว่าน่าจะใช่ลุงโซนะทุกคน ใช่ไหม ผมยังไม่ไปนี้นะแต่การแต่งตัวเนี่ยลุงโซแน่นอนทุกคน แต่วันนี้ไม่เมาเป็นไปได้ไงทุกคน
เดียวนี่มันนะ มาอยู่ในใจ ก็ได้
เดี๋ยว
นั่งคนเดียวเงาเงา
เราลองตามไปดูดีกว่านะทุกคน ว่า แกมานัดใครไว้นะ แต่ที่ผมเฮ้ย
เสียงเธอน่ารักจัง
หืม ทุกคน
เริ่มหลงเสียงเธอแล้ว
มีคนอีกคนหนึ่งอยู่ด้านหน้านู่นนะทุกคน
ให้พี่โซเนี่ย
เดี๋ยว
ไปดูแลหนูไหม เสียงของเจ้านี่หวานเหลือเกิน
หืม
ทำเอาข้าเนี่ยหลงไหลไม่ไหวเลย
ทุกคน
แล้วกินอะไรนี่มันหอมจังเลยนะ นะ
เดี๋ยวรอดูก่อนนะทุกคนว่า
ข้าเลี้ยงเจ้าหรอก วันนี้ข้าไม่ได้เมาไม่นะไม่นะ
ลุงโซจริงๆนะทุกคนแต่
ใช่
แกคุยกับใคร
วันนี้ข้ามาแบบรอๆได้มามัดสาวใจยังไม่นางไง
มามัดใจสาว เป็นสาวคนนั้นหรือเปล่าที่รอบที่แล้วที่มาหาลุงโซแล้ว ลุงโซบอกว่านัดกับ ผู้หญิงไว้คนหนึ่งอะ
ไม่ทราบว่าแม่นางเนี่ย จะมีใจให้ข้าหรือเปล่านะ ข้าเนี่ยมีใจให้เจ้านะ
ทุกคน มีคนอยู่คนหนึ่งอยู่ข้างใน
แต่แค่เจอเจ้านี่มีค่าข้าก็ลืมเลยนะ
หืม
เจ้าจังสวยอะไรปานนั้น เฮ้ย
ทุกคน
สวยไม่ไหวเลยคนเรานี่
ลุงโซบอกว่าสวยแต่
วันนี้พี่โตไม่เมานะ
ผมดูแล้วก็ ไม่เหมือนผู้หญิงนะทุกคน เดี๋ยวลองตามลุงโซไปดีกว่า
นางโอยผิวมันก็ดีจัง เจ้าจะรีบไปไหนเนี่ยแม่นะ
ผมจะยังไม่
มาคุยกับพี่โตก่อน
เรียกลุงโซนะเพราะ ผมกลัวแม่นางคนนั้นเนี่ยจะหนีไปนะ
ว่าจังไหน
เฮ้ย แต่ทำไมแม่นางที่
เจ้าเนี่ย
ลุงโซเรียกเนี่ย
คนเดียวนะ
ทำไมเสียงแก่จัง
ข้าก็อยู่คนเดียวนี่แหละ แล้วเจ้าล่ะมากับใครหรือ
ข้ามาคนเดียว ข้าเนี่ยอยากจะได้เจ้ากลับไปเป็นเมียเหลือเกิน
เจ้า
เจ้านี่มันช่างน่าสวยเหลือเกินนะ
ทุกคน
จริงเหรอ
ใช่สิข้าน่ะไม่ได้โกหก
เจ้าเนี่ยปากหวานนะ
เอ้ย ข้ามันก็ธรรมดาเจอคนสวยแบบนี้ใครจะปล่อยไปล่ะ
หืม ทุกคน
จะมาจีบกันแบบนี้เลย
ทุกคนคิดว่าเป็นคนหรือเป็นผีครับ ผมมองเหมือนไม่ใช่คนเลยอะ
โอ้ยนางดีไหม มีผัวหรือยัง
ข้าไม่มีสามี
งั้นเอาข้าไปเป็นสามีเจ้าได้ไหม
ลุงโซนี่ก็ไม่ธรรมดานะทุกคน
เจ้าอย่ามาพูดเป็นเล่น
แต่วันนี้แกไม่เหมือนดูเหมือนไม่เมานะ
ไม่ใช่ง่ายหรอก
ข้าเนี่ย พูดจริงจากปากไม่ใช่
ว่าน่าจะติดสาวน่าดูเลยทุกคน
หากข้ารักสาวใดแล้วข้าเนี่ยรักจริง แม่นางมีเสียร้องว่าเป็นภรรยาข้าดูสิ
ก็มาหาข้าสิ
กินของเจ้านี่มันหอมจังหอมเหมือนดอกลำดวน
หืม
เหมือนข้าไม่ค่อยได้กินเลยนะเวลาข้ามาป่าเนี่ยกินนี่หอมจัง แม่นาง เสียงแม่นางเนี่ยเพราะเหลือเกิน
หืม
เอาข้าเนี่ยโอ้ยหลงไม่ไหว
ทุกคน
เอ้ว่าข้าเนี่ยชอบกินเหล้านะแม่นางชอบหรือเปล่า
อืมแต่ลุงโซก็พูดความจริงนะว่าชอบกินเหล้า
ข้าไม่ชอบผู้ชายกินเหล้าอะสิ
โอ้ย ถ้าจะให้เลิกมันก็คงยากอะแม่นาง แต่ถ้าสวยขนาดนี้ขาดก็ยอมเลิกให้ก็ได้
เดี๋ยวต้องใช้วิชาอาจารย์โมเซอร์
ของเจ้าเนี่ย มีเงาะเยอะเลย
เจ้าอยากกินไหม
หายตัวแล้วก็ไปนั่งฟังใกล้ๆดีกว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าแม่นางที่ท่าน
อะไรนะ เอาขนมมาให้กิน
อย่างนี้นะ
ลุงโซเนี่ยบอกสวยเนี่ย
เอาขนมมาให้เจ้ากินข้าอยากแบ่งเจ้า
สวยจริงหรือเปล่า
เออ
ขอเวลาแป๊บนึงนะ
ทำแบบนี้เจ้ารู้ว่าช่วยข้า ทำยังไงนะ
เร็วสิ
อย่ามาเล่นกับหัวใจของข้าเลยแม่นาง
เร็วข้าบอกให้เจ้ามากิน แล้วเจ้าทำไม
กินอะไร นะ
ดื้อด้านจัง
ไปทุกคน
ให้ข้าขอกินขนมที่เจ้าเอามาให้ดูหน่อยสิ
เร็ว
นี่มันขนมอะไรนะแม่นาง
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
ใช่แล้วแม่ข้าเป็นคนทำเอง
อืม อืม
มันน่ากินจังอะแม่นาง
ทุกคนไม่เห็นหน้าเลย
น่ากิน
เนี่ยเหรอ
น่ากินก็กินเยอะๆนะ
คนสวยที่ ลุงโซบอก
มันเป็นแบบไหนนะ
เอานี่อันนี้ก็เป็นขนมอีกชนิดหนึ่ง
ไม่หรอก แม่นางนี่สวยแล้วก็ยังใจดีอีกนะ
สวยตรงไหน
โอ้ยขอบคุณครับสำหรับขนมนะ
ทุกคนผมว่าเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ
กินดูสิ
ผมว่าแม่นางคนเนี้ย
แล้วแม่นางยังไม่มีเหล้าให้ข้าเลย
น่าจะไม่ใช่คนแล้วแหละ
ข้าไม่กินเหล้าแล้วข้าจะพกทำไม
แล้วที่แม่นางยื่นให้เนี่ยเป็นใบไม้นะ
ความแปลก
เดี๋ยวรอดูสัก
นี่ขนม
พักหนึ่งก่อนนะทุกคนว่าแม่นาง
กินซะ
นี่ก็เยอะนะแม่นาง
คนเนี้ยจะหลอกอะไร
เอานี่
แม่นางเก็บไปกินบ้านเถอะ
ท่านโซ อีกนะ แต่ถ้าเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปจัดการ
เอา เอาไปกินไปแบ่งเพื่อนๆเจ้าด้วย
แม่นางคนนี้เลยดีกว่าแต่ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นผีที่
ข้าว่าเพื่อนๆเจ้าเนี่ยก็อยากกิน
หลอก ลุงโซนะทุกคน
นาง นี่ข้าก็ รู้สึกปลาบปลื้มนะจะมีสาวสวยนะไอ้ขนมข้ามา ข้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องจีบ
ใบไม้
เอา
เจ้าไม่ได้ เจ้าต้องเป็นเมียข้า
เอา
เจ้าอย่าเล่นตัวหน่อยเลยแม่นาง
ข้าบอกให้มาเอา
เสียงยังแบบ
กินเยอะๆ
เหมือนผู้ชายเลยทุกคน
กินเยอะๆ
ทุกคนคิดว่าเป็นผีมาหลอก
นาง แค่นี้ข้าก็
ท่านโซหรือเปล่า
สนับสนุนด้วยน้ำใจของเจ้าแล้ว
ข้าบอกให้กินเยอะๆ
แต่รอบที่แล้วท่านโซก็บอกผมนะ ว่า
ขนมนี่มันน่ากินเหลือเกินนะแม่นาง
แกนัดกับ แม่นางไว้คนหนึ่ง
กินสิก็ข้าเป็นคนทำเอง
เจ้าใส่อะไรลงไปด้วยเนี่ย
ข้าใส่เปลือกไม้ ที่ทำให้ขนมเนี่ยหอม
ถึงว่า กินมันหอมแปลกๆ
นี่ ขนมมัดเอา
ขนมมัด
มัด มัดจริงเลย
ทุกคนใบไม้ชัดๆ
ข้าวต้มมัดของบ้านข้าเอง
ทำไมต้องห่อใบตองด้วยล่ะแม่นาง
เจ้าลองกินดู อ้าว ถ้าไม่ห่อใบตองเจ้าจะต้มกับอะไรล่ะเจ้าบื้อ
ทำไมไม่ห่อกับใบมะม่วงล่ะแม่นาง
ไม่รู้สิ
รอดูสักพักนะ ว่าแม่นางคนเนี้ยที่ลุงโซบอกสวยนักสวยหนาเนี่ย
ก็ชีวิตข้านี้เนี่ยข้าอาศัยใบตอง ใบมะม่วง
แกจะหลอกอะไรลุงโซอีกนะ
ถ้าพ่อข้ามาเจอเนี่ยเจ้าจะกระวนกระวายกว่านี้
แต่ตอนเนี้ยผมว่าเนี่ยน่าจะโดนวิชาอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้ลงขนาดเนี่ย
ข้าหนีพ่อข้ามา
จากตาที่ผมมองเนี่ยทุกคน
โอ้
ผมว่ามันน่าจะเป็นผีแปลงกายมาหลอก
แล้วทำไมแม่นางต้องหนีพ่อมาด้วย
ลุงโซนะทุกคน
ก็พ่อแม่ข้าไม่ให้พบเจอกับหนุ่มภายนอก ให้เจอแต่ ผู้ชายข้างในซึ่งข้าเนี่ยไม่ได้ชอบใครไง
งั้นแม่นางเนี่ยก็เอาข้าเนี่ยไปเป็นสามีเจ้าสิ
จริงหรือ เจ้าอยากจะเป็น สามีข้าใช่ไหม
แล้ว
แล้วเจ้าเนี่ย กินเปลือกไม้ได้เปล่า
เลือกไม้ใจกินทุกวันมันก็คงไม่ไหวหรอกมั้งแม่นาง
กินเปลือกไม้
แล้วถ้า ท่านพี่กอดข้าเป็นเหมือนกอดต้นไม้ได้หรือเปล่า
ฮะ
ไอ้ผีตัวนี้นี่ผมว่าเนี่ย
ข้าคิดอะไรเยอะหรอก บอกแค่ข้าไม่รู้
มันต้องมีแผนอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลย
ยอม ถึงข้าต้องทิ้งอาชีพ
จริงเหรอ
ทุกคน
ท่านโซ
รอดูไปก่อน
ท่านขึ้นมานี่สิ
แต่ผมว่าเนี่ย
เอาให้ข้าขึ้นไปจริงแล้วแม่นาง
ขึ้นมา
ไม่ได้การแล้วนะ ดูว่าแม่นางจะทำอะไร
ไม่เล่นตัวด้วยสิ
แต่ผมไม่ให้ลุงโซเป็นอันตรายแน่นอน
เจ้าเห็นข้าเป็นคน
แต่ตอนนี้เราต้องดูไปก่อนว่า
ใจแม่นางเนี่ยหอมเหลือเกิน
แม่นางคนเนี้ย
ข้าเนี่ยขอนอนตักได้ไหม
ไม่ได้หรอก
จะทำอะไรลุงโซกันแน่
เอาทำไมล่ะแม่นาง
อืม
แม่นางนี่เล่นตัวจัง
ข้าไม่ให้เจ้า นะ เดี๋ยวข้าเนี่ยจะเสียพรหมจรรย์
หืม
แม่นาง ข้านี่หลงเจ้าเหลือเกิน เว้ย อะไรมันจะน่ารักขนาดนี้ ไม่คิดว่าในป่าเนี่ยจะมีน่ารักแบบนี้เลยนะ
จริงหรือ
จริงสิจ๊ะ ยิ้มกายเจ้าเนี่ยช่างหอมใหญ่นะ
เจ้าก็เช่นกัน
วันนี้ข้าไม่ได้เมาเลย ข้าเลยดีกูเนี่ย
จริงเหรอ
รู้สึกหัวใจข้าเนี่ยแรงผิดปกติเหลือเกิน
จริงเหรอ
เอ้ยดูไอ้ เหมือนว่ามันเนี่ย อยู่ใกล้กับสาวสวยแล้วมันเป็นแรง
คน แปลกๆแล้วนะ
ตัวเจ้าหอมยิ่งนัก
และเจ้า
อยู่ๆลมแรงขึ้นมาเชียว
หอมมากกว่าอีกนะแม่นาง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มึงกำลังทำอะไรลุงโซะ
นี่มันไอ้คิง มึงมาทำอะไรที่นี่วะ
นี่เป็นใคร
ลุงโซะถอยมา
โอ้ยอะไรมึง
ลุงโซะดูยังไงเนี่ยว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยผมดูไม่ใช่เลยนะเนี่ย
มึงอะมาได้ไงที่นี่ฮะ
ผมมาหาลุงนี่แหละ
แล้วเองเห็นข้าเป็นใคร
แม่นางนี่ออกจะหวานสวยขนาดนี้มึงบอกไม่สวยแน่ยังไง
สวยยังไงเนี่ยผมดูมันไม่ใช่ผู้หญิงนะเนี่ย
มึงดูยังไงไอ้เก่ง
เมื่อกี้มันจะกัดคอลุงอยู่แล้วนะลุงโซะ
เจ้าเนี่ยตาไม่ดีหรือเปล่า
แม่นางจะคัดคอขาแล้ว อยากคัดขา
ข้ายังคุยกับเจ้าอยู่เลย
ลุงโซลงมาดีกว่าลงมาจากหินดีกว่า
เจ้าเอาเวลาไหน
มึงอย่ามามั่วไอ้คิง วันนี้กูไม่ได้เมานะ
ลุงโซดูยังไงเนี่ยว่ามันสวยเนี่ย
กูบอกมึงว่า
มันคนแก่ชัดๆเนี่ย
วันนี้กูไม่ได้เมานะเว้ย
อื
สาวสวยขนาดนี้กูจะปล่อยให้มันหลอดไปได้ยังไง
ม
ลุงโซถอยมา
มันไม่มีแล้วกูจะ
อืม
ไอ้กิ้ง มึงกลับบ้านไปเถอะ มึงมาทำไมเนี่ย
เจ้ากลับบ้านไปเถิด
ทุกคน
เดี๋ยวข้าจะดูแลต่อเอง
ผมไม่กลับถ้าลุงโซไม่ ดูเสียงมันเพราะยังไงเนี่ยลุงฟังดิ
เจ้ากลับไปก่อน
มึงไม่ต้องมายุ่งเลย
เฮ้ย
มึงอะมาหลอกลุงกู
มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นยุ่งกับสาวกูวะ
เดี๋ยวผมหาได้สวยกว่านี้ไปลุงไปกับผมดีกว่าไอ้นี่มันแก่แล้วเนี่ย
ท่านโซ ท่านโซดูมันสิ
ดูเสียงมันเพราะยังไงเนี่ย
ไหนเจ้าบอกว่าเจ้ายังไม่เสียของพระเจ้า
ดูมันพูดกับข้า
ลุง
ดูมันพูดกับข้าสิ
ฟังผมอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ย เราไปหาที่ตัวเองกันดีไหม
ลุง
เอ้ย แม่นาง
ลุง
เอ้
อย่าเข้ามาเลยเว้ย
ย แม่นาง
ลุงถอยมา
เอ้ย
มึงเข้ามาเนี่ยกูฟันมึงลุงถอยมาก่อน
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมึงจะจับกูไปไหนวะ
ลุงดูดีๆดิ
เฮ้ย
ลุงตั้งสติ ดีๆ
ไร
ดูท่ามัน มันจะกัดคอลุงอยู่แล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
ท่านโส
แม่นาง ทำไมแม่นางนั่งท่าแปลกจัง
ดูดีๆ
ท่านโส
ถอยมาลุง ถอยมา
เออแม่นาง แม่นางกู
ลุงถอยมาดิ
มึงหลอกกู ไอ้เวร กูจะฆ่ามึง
ผมบอกลุงแล้วเนี่ย
มึงกล้าหลอกกูเหรอ เฮ้ย
โส
เป็นไงล่ะ
โอ้ยสภาพนี้กูไม่เอามึงหรอกไอ้บ้า
มัน มันยังสวยอยู่ไหมลุง
เฮ้ย
ลุงลุงถอยลุงถอย ลุงถอยมา
กูไม่เอาแล้ว
ลุง
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านโส
มึงไม่อยากตายมึง
กลับมาหาข้าก่อน
มึงไปเลยมึงไม่อยากตายมึงไปไกล
มึง
ไม่กลับไปหามึงหรอกไอ้เวน
ทำอาหารกูหาย เอ้ย
เฮ้ย
มึงทำอะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
มึงน่าจะรู้นะ ว่ามีดเนี่ยทำอะไรมึงได้มั่ง มึงออกเลยมึงออกจากชีวิตลุงกูไปเลย ไอ้ห่า แล้วรอบที่แล้วลุงมาเนี่ย ลุงเจอมันไหม ฮะลุง
ข้ายังไม่นอนกับมันอยู่เลย
มึงนี่ช่างกล้านะไอ้ห่า มาหลอกลุงกูได้ แก่ขนาดนี้ลุงก็ดูยังไงเนี่ยลุงก็เคยเรียนวิชามาทำไมลุงดูไม่ออกว่ามันไม่ใช่คนเนี่ย มันแก่ขนาดเนี้ย
ข้าว่า มันเนี่ยน่าจะบังตาข้าว่ะ
มึงไปเลย มึงไปที่ของมึงเลย ไอ้ห่า
ไอ้แก มึงกลับไป มึงบังอาจมาหลอกกูได้ตา
ท่านโส ท่านโสกลับมาหาข้าก่อน
มึงอย่ามาเรียกลุงกูนะเว้ย
กูจะฆ่ามึงไอ้แก
ลุงไป มึงไปเลย
ท่านจำตอนที่เรานอนด้วยกันไม่ได้หรือ
เฮ้ย
กูไม่จำกูไม่อยากจำโอ้ย กูนี่บ้า
โห
ท่านโส
ดีนะผมมาเจอลุงนะเนี่ย ลุงถอยลุงถอยเดี๋ยวผมคุมหลังให้ลุงเอง
วันนี้กูไม่เมาเลยว่ากูต้องมาเจออะไรเลย
โอ้ ไปลุงโซ เฮ้ย ลุงโซ ลุงโซไป
ไม่ต้องเรียกกู
ท่านโสมาหาข้าก่อน
มึงไม่ต้องเรียกกู กูจะฆ่ามึง กูจะกลับมาฆ่ามึง
ลุงลุงไป
ไอ้คิงมึงมาของมึงนี่ ว่ามึงจะโดนมาหลอกกู
ผมมันไม่โดนหลอกหรอกผมมีสร้อยที่อาจารย์มูเซอร์เนี่ยให้มา ลุงนั่นแหละโอ้โหผมดูนั่งดูตั้งนานแล้ว ลุงไปกอดได้ไงลุง
นี่ก่อนนี่ก่อน ไอ้ผีบ้า เดี๋ยวกูเนี่ยจะกลับมาเอาชีวิตมึงอีกเว้ย กล้ารอกูเหรอ แม่งรอกูตอนเมานี่แหละนะพาไปแบบมันดูดิ
เฮ้ย ไอ้ท่านโซเดี๋ยวว่าเราออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า
ไปไปแล้ววะ
ไอ้ทุกคนเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะผมว่ามันไม่ปล่อยพวกผมไว้แน่ไป ตอนนี้ ผมก็ออกมา ข้างนอกแล้วนะ ก็ ไอผีป่าตัวนั้นเนี่ย ก็ น่าจะออกไปแล้ว ลุงโซเป็นไงบ้างเนี่ยโดนอะไรไหม ฮะ
เล่าให้กูฟังหน่อยดิวะ ว่าที่กูเจอเมื่อกี้มันคืออะไรวะ
ผมมาต้องถามลุง ลุงไปนั่งคุยกับมันได้ไงเนี่ยลุงไม่รู้เลยหรือไงเนี่ยว่า มันไม่ใช่ผู้หญิงเนี่ยดูไม่ออกเลยเหรอ ฮะ
นี่คือแม่
แล้วเมื่อวานเนี่ยลุงไปนอนกับมันเนี่ย ผมไม่อยากนึกสภาพเลยนะ
เฮ้ย
ลุงกินเหล้ามาหรือเปล่าเนี่ยผมถามลุงหน่อยดิ ฮะ
กูกินมาแค่นิดเดียวเอง
โอ้โห แล้วก่อนที่จะมาเจอแม่นางเนี่ย ลุงไปเจอแกได้ยังไง
กูไม่รู้อ่ะ ตอนนั้นที่กูแยกกับมึงกับไอ้มูเซอร์เนี่ย
อืม
กูเดินกลับที่กูบอกว่ากูเนี่ยนัดสาวเอาไว้ใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็คือแม่นางคนนี้แหละ
อ๋อ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเหมือนมันเนี่ยจะให้กูกินอะไรสักอย่างนึง
อ๋อ มันเป็น มนต์เสน่ห์หรือเปล่าลุงไปโดนมนต์เสน่ห์มันหรือเปล่า ของที่กินเนี่ย
เอาว่า
เป็นพวกกับข้าวเหรอ
น่าจะใช่วะ
แต่ไอ้เมื่อกี้ที่มันให้ลุงกินเนี่ย มันบอกลุงว่าเป็นอะไรเป็นขนมใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมฟังไม่ผิดอ่ะ
มันบอกเป็นขนม
ขนมอะไรผมเห็นมันหยิบใบไม้มาให้ลุงกินนู้นลุงได้กินไปเนี่ย
ข้าไม่ได้กินข้าถือเอาไว้
โอ้โห
ข้าไม่มีเวลากินเลย
ผมอะนั่งฟังตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่ลุงอะเรียกแล้วเพราะผมก็ฟังแปลกๆทำไมแบบมันทำไมมันไม่เสียงเหมือนผู้หญิงเลยมันเสียงเหมือน เหมือนไอ้พวกผีเลยแต่ลุงอะก็ยังมองว่ามันสวยยังมองว่าเสียงมันเพราะอยู่เลยผมก็งงกับลุงเหมือนกัน ทีแรกผมก็นึกว่าลุงอะเมานะกินเหล้าเยอะแล้วเมา
ข้า น่าจะเป็นเพราะ ของที่มันให้ข้ากินแล้ววะ
โอ้
มันเลยทำให้ข้าเนี่ยลุ่มหลงในมัน งงมาก
แล้วเป็นไงอะลุงสวยไหม
สวยดิวะ
สวย นี่ยังสวยอีกเหรอเนี่ยมันจะมากินลุงมันจะกินลุงเนี่ย
สวยจนเกือบสวยเลย
โอ้โหแล้วเมื่อคืนนอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างลุง
ถึงว่าดิว่ากูนี่ได้กินอะไรเหม็นๆตอนกูนอนเนี่ย
เหม็นๆด้วย
เออ
อืมทุกคน
กูก็คิดว่ากินเนี่ยสัตว์ป่าตายไม่คิดอะไรหรอก
โอ้
ไอ้ห่าเอ้ย กูนอนกับอะไรวะเนี่ย
ดีนะวันเนี้ยผมเลือกมาหาลุงที่แรกผมจะไปหาอาจารย์มูเซอร์นะ เรื่องมาหาลุงก่อนเนี่ย
ดีนะที่ได้มึงเนี่ยช่วยดึงสติไว้ก่อน
โอ้โห เกือบแล้วลุงลุงเนี่ยเกือบแล้ว
โอ้ยขี้เมายังกูนี่โอ้ยกู
โอ้โหแล้ววันนี้ผมเอาเหล้ามาให้ด้วยนะผมไม่ให้แล้วมั้ง
เอามึงเอาเหล้ามาด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิเอาเหล้ามาให้ลุงเนี่ยเพื่อจะขึ้นมาหาลุงมาเยี่ยมลุงเนี่ย
เฮ้ยของหมดพอดีเลยวะได้ไหมวะ
โอ้ แล้วลุงจะเอายังไงต่อจะกลับเลยไหมเนี่ย
ข่าวว่าเนี่ยข้าก็ต้อง รีบกลับก่อนแล้ววะ
โอ้เดี๋ยวผมไปเล่าให้อาจารย์มูเซอร์ฟังนะ ได้ไหม
เฮ้ย มันจะดีเหรอวะ
อ้าว เราก็ต้องเล่ากันฟังดิว่าลุงไปเจออะไรมา เพราะอาจารย์มูเซอร์ก็เป็นเพื่อนลุงด้วยลุงก็คงไม่น่าอายอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง พูดได้ไหมอ่ะ
แล้วแต่มึงเลย
อ้าว
แต่ว่ากูเนี่ยต้องเอา วิญญาณมันเนี่ย สะกดเอาไว้ให้ได้แต่นักเอิญ
เดี๋ยว คอยกลับมาล่ามานั่นลุงนะกลับก่อนเดี๋ยวเล่าเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้
โอเค
โอ้ย
มึงก็เดินทางกลับปลอดภัยนะเว้ย
วิชาที่ลุงเรียนมาไม่ได้ช่วยอะไรลุงเลยเพราะลุงกินเหล้าเยอะนี่แหละ
ไม่ได้หรอก
ไปลุง ก็ทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปส่งลุง หน่อยหนึ่งนะก็อ่านไม่เยอะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคนก็ไอผีตัวนั้นเนี่ยเสียงมันหายไปแล้วผมว่ามันคงไม่กล้าเข้านะเพราะมันเจอมีดอาคมผมเนี่ย ผมเนี่ยมันก็เดิน ออกห่างไปเลยนะแล้วก็แต่ก็เรียกลุงโซเนี่ยตลอดเวลาเลยนะลุง
เออวะ
ทุกคนเดี๋ยวก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนเจอท่านอาจารย์มูเซอร์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคก็ผมเอาเหล้าเดี๋ยวผมให้เหล้าแกแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับละไปทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ